สวัสดีค่ะ มาเจอกันในตอนที่ สิบแปด ของซีรีส์ Doctor Romantic Teacher Kim นะคะ มาไม่เสียเวลาเลยนะ เปิดเรื่องมาที่หมอคิมสมัยหนุ่มๆอีกครั้งหนึ่งนะคะ เขาขึ้นลิฟต์มาเจอกับคนไข้คนหนึ่งค่ะ น่าจะเป็นจางฮยองจูนะคะ คนไข้ที่หมอคิมผูกพันนะ ผู้หญิงคนนี้ก็ถามหมอคิมว่าคุณรู้จักหมอพูยงจูหรือเปล่า แล้วทั้งคู่ก็มาคุยกันนะคะ ซึ่งเธอเนี่ยก็เป็นนักศึกษาแพทย์ที่ป่วยนะคะ ก็มารักษา ในระหว่างที่เธอรักษาตัวอยู่เนี่ย เธอก็ไม่หยุดที่จะเรียนรู้นะคะ ก็คอยเรียนรู้วิธีการเย็บกระเพาะดังใดต่างๆนะคะ แล้วก็ถ้ามีโอกาสเนี่ยก็จะคอยไปหาหมอคิม แล้วก็คอยถามเทคนิคแท็กติกการผ่าตัดต่างๆค่ะ หมอคิมก็งงๆนะคะ <laughs> ภาพตัดกลับมาที่ปัจจุบันนะคะ ต่อจากตอนที่แล้วเนี่ยนักข่าวก็ถามว่าหมอคิมกล้าที่จะพูดความจริงไหม แต่สุดท้ายแล้วหมอคิมก็เลือกที่จะไม่พูดอะไรนะคะ นักข่าวที่นั่งเขียนข่าวเนี่ยก็เลยเอ่อเขียนข่าวแล้วก็อัปโหลดขึ้นไปบนเว็บไซต์ค่ะ ภาพตัดมาที่ห้อง ไอ ซี ยู นะคะ ตอนนี้ท่านประธานก็ยังไม่ฟื้นนะ ทางฝั่งผอ.โดเนี่ยก็มานั่งไซโคลูกสาวนะคะ บอกว่าถ้าท่านประธานเป็นอะไรไป คุณเนี่ยควรที่จะสั่งปิดโรงพยาบาลทนดำนะ ยิ่งไปกว่านั้นน่ะ ตอนนี้มันก็มีข่าวแล้วด้วยว่าท่านประธานสมองตาย ก็เลยทำให้หุ้นของโรงพยาบาลเนี่ยร่วงระนาวเลย ลูกสาวก็เลยตกใจเลยค่ะ ภาพตัดมาที่ห้อง อี อาร์ นะคะ ตอนนี้โทรศัพท์ในห้อง อี อาร์ เนี่ยมีแต่นักข่าวโทรเข้ามาค่ะ พี่พยาบาลโอก็โมโหนะคะ เพราะว่าไม่ได้รับสายจากคนไข้เลย แล้วก็งงว่าเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นทำไมมีแต่นักข่าวโทรมา พี่พยาบาลพักก็เลยเอาข้อความที่ท่านประธานสมองตายมาให้พี่พยาบาลโอดูค่ะ เธอก็เลยตกใจเลยนะคะ ก็เลยเดินออกมารวมกลุ่มกับหมอนำกับหมอคิมค่ะ แล้วก็รายงานว่าเออเนี่ยมันมีข่าวหลุดนะว่าท่านประธานสมองตาย ขณะนั้นผอ.โดก็มาที่โรงพยาบาลทนดำค่ะ เขาถามหาผอ.โย แต่ว่าผู้จัดการจางก็บอกว่าผอ.โยไม่อยู่นะคะ ผอ.โยไปข้างนอก ผอ.โดก็เลยบอกว่าให้ต่อสายให้หน่อย ผู้จัดการจางก็เลยโทรหาผอ.โยค่ะ ผอ.โดก็เลยบอกว่าเขามาเพื่อที่จะมาแจ้งข่าวว่าเขาเนี่ยจะปิดโรงพยาบาลทนดำนะคะ แล้วก็เนี่ยมันเป็นมติจากที่ประชุมแล้วด้วย แล้วเขาก็จะส่งท่านประธานไปที่โรงพยาบาลกอแดค่ะ พูดจบเขาก็วางสายแล้วก็ขึ้นไปหาท่านประธานค่ะ ภาพตัดมาที่หมอคิมเนี่ยมาหาลูกสาวท่านประธานชินที่โรงพยาบาลกอแดค่ะ ถามว่ามันถึงขั้นที่จะต้องปิดโรงพยาบาลกันเลยเหรอ แต่ว่าเธอคนนี้ก็บอกว่าก็เพราะหมอคิมอะละเลยไม่รักษาพ่อของเธอยังไงล่ะ หมอคิมก็เลยบอกว่าเขาทำทุกอย่างที่เขาสามารถทำได้แล้วสิ่งที่เขาทำได้ตอนนี้คือต้องรอต่อไป เขามั่นใจนะคะว่าท่านเนี่ยจะฟื้นอย่างแน่นอน แล้วเขาก็ไม่เคยพูดเลยด้วยว่าท่านประธานสมองตายน่ะ ไม่ทราบว่าคุณโดนใครปั่นหัวมาหรือเปล่า เขาถามด้วยนะคะว่าจริงๆแล้วที่คุณอยากให้พ่อของคุณตายเพราะคุณจะเอามรดกจากท่านใช่ไหม ลูกสาวก็เลยบอกไม่ใช่สักหน่อย หมอคิมก็เลยบอกว่างั้นก็ช่วยเชื่อในตัวแพทย์ประจำตัวหน่อยเถอะ เขามั่นใจว่าเดี๋ยวท่านประธานจะฟื้นมาอย่างแน่นอนนะคะ แล้วภาพก็ตัดมาที่ห้อง อี อาร์ ค่ะ พี่พยาบาลโอกับหมอยอนฮวาก็มาดูคนไข้คนหนึ่งที่มีอาการปวดท้องนะคะ แล้วก็เมาด้วยนะ หมอยอนฮวาก็ประเมินอาการไม่ได้นะคะ เพราะคนไข้เนี่ยเอาแต่อาละวาด จะให้เข้าเครื่องสแกน คนไข้ก็ไม่ยอมค่ะ บอกว่าหมอจะให้เขาสแกนอ่ะก็เพราะจะเอาเงินจากเขาใช่ไหม เขาไม่ยอมหรอก แล้วเขาก็เดินออกจากห้องไปค่ะ หมอยอนฮวาก็ถามว่านี่เราต้องตามไปไหม แต่พี่พยาบาลโอก็บอกว่าไม่ต้องหรอกปล่อยไปนั่นแหละ แล้วภาพก็ตัดมาที่โถงค่ะ หมอคิมเดินกลับมาเจอเข้ากับหมอทรง หมอทรงก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยรถกำลังจะมารับท่านประธานชินค่ะ หมอคิมก็หัวเสียเลย เขาบอกว่าให้เอาหมอทรงเนี่ยไปทิ้งหน่อยไป ทำตัวเป็นขยะเปียก เขาก็ชากคอเสื้อหมอทรงนะคะ บอกว่าอย่าเสนอหน้าแม้แต่ปลายจมูกเข้าไปใกล้ ไอ ซี ยู แม้แต่นิดเดียว ไม่งั้นน่ะเขาจะฟ้องรายคนเลย พูดจบเขาก็เดินจากไปค่ะ คือสถานการณ์ของท่านประธานตอนนี้มันมีเหตุการณ์เพราะว่าหมอซอจองเนี่ยทำเส้นเลือดแตกไปใช่ไหมคะ มันก็เลยทำให้ตอนนั้นเนี่ยระดับออกซิเจนในสมองของท่านประธานเนี่ยลดลงเนาะ มัน drop ลง แต่มันก็เป็นช่วงเวลาสั้นๆนะคะ แต่ว่าพวกหมอจากโรงพยาบาลกอแดเนี่ยก็เอามาเล่นงานหมอคิมค่ะ ภาพตัดมาที่ห้อง อี อาร์ นะคะ ก็มีสายโทรศัพท์เข้ามาค่ะ หมอคิมเดินเข้ามารับสายนะคะ เป็นสายจากคนไข้ค่ะ เป็นเคสคนเจ็บมีกระจกปักอยู่ที่ท้อง แล้วก็เดี๋ยวจะเข้ามาถึงภายในห้านาที แต่ก็ไม่มีใครกระตือรือร้นเลยค่ะ เอาแต่มองหมอคิม หมอดงจูก็เลยอธิบายนะคะ บอกว่าตอนนี้ทุกคนเศร้าที่โรงพยาบาลจะโดนปิด มันเป็นข่าวลือ พวกเขาอยากรู้ว่ามันเป็นข่าวจริงไหม หมอคิมก็เลยบอกว่าตอนนี้โรงพยาบาลของเรายังไม่ถูกปิดนะ ยืนหงอยไปมันก็ไม่ช่วยอะไรหรอก ผมก็คือหมอคิมเนี่ย ผมจะยืนอยู่ตรงนี้ จะทำหน้าที่หมอ ถึงแม้ว่าโรงพยาบาลจะปิด เขาก็จะยืนอยู่ตรงนี้แหละ คอยช่วยคนไข้ที่เข้ามา เข้าใจไหม ทุกคนก็เลยมีขวัญกำลังใจขึ้นมา แล้วก็แยกย้ายกันไปทำงานค่ะ แล้วขณะนั้นชายที่โดนกระจกแทงเนี่ยก็ถูกลำเลียงเข้ามานะคะ หมอดงจูก็เข้ามาช่วยดูแล้วก็สั่งให้เอาคนไข้เนี่ยเข้าห้องไฮบริดไปเลย เขาสั่งให้หมอยอนฮวาเนี่ยตัดเสื้อคนไข้นะคะ เพื่อที่จะดูแผล หมอยอนฮวาก็เอากรรไกรมาตัดเสื้อนะคะ พยาบาลพักพยายามห้ามแล้ว แต่ห้ามไม่ทันค่ะ กรรไกรเนี่ยฉับเข้าไป ขนเป็ดในเสื้อเนี่ยมันก็ลอยฟุ้งเลยค่ะ <laughs> แต่หมอดงจูก็ไม่ได้ว่าอะไรนะคะ ก็รีบสั่งงานให้รีบแก้ไขสถานการณ์ค่ะ นี่นึกเลยว่าถ้าเป็นหมออินบอมเนี่ย หมอยอนฮวาโดนด่าอย่างแน่นอน แล้วภาพก็ตัดมาที่หมอซอจองมาเฝ้าไข้ประธานชินค่ะ ตอนนี้ท่านขยับนิ้วแล้วนะคะ สัญญาณก็ขึ้นมาแล้วด้วย เธอรีบโทรตามหมอคิมเลยค่ะ หมอคิมก็รีบเข้ามาดูอาการท่านประธานนะคะ เขาพยายามปลุกแล้วแต่ว่าท่านประธานก็ยังไม่ตื่นค่ะ แต่เหมือนท่านประธานเนี่ยรับรู้ได้นะคะ เขาก็เลยบอกว่าถ้าท่านประธานรับรู้เนี่ยช่วยขยับนิ้วได้ไหม ท่านก็ขยับนิ้วค่ะ หมอซอจองก็น้ำตาไหลเลยค่ะ ในขณะที่ด้านล่างเนี่ยที่หมอที่จะมาขนย้ายท่านประธานชินก็มาถึงโรงพยาบาลทนดำแล้วนะคะ แต่ว่าผู้จัดการจางก็มาขวางไว้ค่ะ บอกว่าเป็นคำสั่งของหมอคิม ห้ามให้ใครเข้าใกล้ ไอ ซี ยู ทั้งนั้น ทั้งหมดก็เลยฟัดกันนัวค่ะ ฝั่งทีมของโรงพยาบาลหมอกอแดงเนี่ยก็จะเข้าไปที่ ไอ ซี ยู ให้ได้นะคะ ขณะนั้นหมอคิมก็เดินลงมาค่ะ เขารายงานว่าตอนนี้เนี่ยท่านประธานฟื้นแล้ว แล้วก็ไล่ทุกคนจากกอแดงเนี่ยกลับไปค่ะ ภาพตัดมาที่ลูกสาวเนี่ยมาหาท่านประธานนะคะ พอเธอเห็นพ่อของเธอฟื้นแล้วก็พูดคุยกับหมอคิมหัวเราะร่าเริงเนี่ย เธอก็ดีใจค่ะ แล้วก็ร้องไห้กอดคอพ่อของเธอเลย ส่วนข้างนอกเนี่ยผอ.โดก็มายืนมองเหตุการณ์แล้วบอกว่าหมอคิมมันอวดดีจริงๆ แล้วก็เดินปึงปังออกไปค่ะ เออเอาดิ ก็มีดีให้อวดอะ <laughs> ภาพตัดมาที่หมอดงจูมาหาหมออินบอมนะคะ เขาชวนหมออินบอมให้ไปดูคนไข้เคสที่กระจกบาดท้องนะ บอกว่าเคสนี้มันน่าสนใจนะ ไปดูด้วยกันไหม แต่หมออินบอมก็ไม่เข้าใจนะคะ เขาบอกว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดมาจากพ่อของฉันนะ เขาคิดว่าทุกคนเนี่ยควรจะเกลียดเขาด้วยสิ หมอดงจูก็บอกเขาไม่ได้เกลียดหมออินบอมนะ หมออินบอมก็เลยโอเค รู้สึกดีขึ้นมานะคะ บอกว่าเดี๋ยวจะไปช่วยดูเคสคนไข้ของหมอดงจูค่ะ พอเดินออกมาจากห้องเนี่ยก็มีเจ้าหน้าที่เอาเอกสารอันนึงมาให้หมอดงจูค่ะ เป็นเอกสารรักษา ในใบเนี่ยมันเขียนว่ามีหมอภูยงจูเป็นคนรักษานะคะ ซึ่งใบรักษาเนี่ยเป็นรายการการผ่าตัดเคสของคุณพ่อของหมอดงจูเมื่อ สิบสี่ ปีก่อนนั่นเองค่ะ เขาก็สับสนเลย ภาพตัดย้อนกลับมาในงานศพของจางยองจูนะคะ แม่ของเด็กคนนี้ก็เอาของมาให้หมอคิมค่ะ เธอบอกว่าลูกสาวของเธอเนี่ยฝากไว้ก่อนที่จะเข้าห้องผ่าตัด ข้างในเนี่ยมีบัตรนักศึกษาของเธอ มีจดหมายแล้วก็มีบทเพลงที่หมอคิมชอบฟังนั่นเองค่ะ หมอคิมนั่งอ่านจดหมายก็ร้องไห้ออกมาเลยค่ะ ในจดหมายก็เขียนว่าเนี่ยถ้าเธอหายดีแล้วเนี่ย เธอก็อยากจะฝากตัวเป็นศิษย์กับหมอคิมนะ เพราะว่าเธอเนี่ยรักแล้วก็เคารพหมอคิมมากๆเลย อยากที่จะเก่งเหมือนหมอคิมอะไรอย่างนี้แต่สุดท้ายแล้วมันก็ไม่เกิดขึ้นนะคะ เธอก็เสียชีวิตไปก่อนนะคะ ภาพตัดกลับมาที่ปัจจุบันอีกครั้งหนึ่งค่ะ หมอดงจูกับหมออินบอมก็มาดูผลสแกนคนไข้ที่กระจกบาดท้องนะคะ แล้วก็รายงานผลกับญาติ หมออินบอมเห็นหมอดงจูเหม่อๆก็เลยถามว่าเป็นอะไรหรอ แต่หมอดงจูก็บอกว่าไม่มีอะไรนะคะ ในขณะนั้นก็มีคนไข้ถูกเข็นเข้ามาค่ะ หมอดงจูก็เลยเข้ามาดู หมอซอจองก็เข้ามาช่วยดูอาการนะคะ แล้วก็ช่วยซักประวัติ แล้วก็วินิจฉัยว่าเคสนี้เนี่ย โอ้โห เส้นเลือดหัวใจอาจจะฉีกเซาะนะคะ แล้วก็ยังไม่ทันได้ตั้งสติเลยค่ะ ก็มีคนไข้มาเอาเคสก่อนหน้านี้ที่หมอยอนฮวาพยายามจะตรวจนะคะ เมียเนี่ยหิ้วกลับมาบอกว่าเขาถ่ายเป็นเลือดแล้วก็ปวดหัวแล้วก็หมดสติไปค่ะ เคสนี้หมออินบอมกับหมอยอนฮวาก็มาช่วยดูนะคะ โอ้วุ่นวายแล้วนะคะ อี อาร์ ของโรงพยาบาลทนดำ ภาพตัดมาที่หมอคิมมาดูอาการท่านประธานชินค่ะ ตอนนี้ท่านก็อาการดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ เขาได้รับข้อความจากหมอซอจองก็เลยรีบมาที่ห้อง อี อาร์ ค่ะ หมอซอจองกับหมอดงจูก็เอาสามเคสมาให้หมอคิมดูนะคะ บอกว่ามันมีเคสสามเคสที่จะต้องผ่าตัดหมดเลย คนนึงเนี่ยต้องผ่าตัดหัวใจ อีกคนลำไส้ทะลุเพราะกระจกบาดท้องนะคะ แล้วก็อีกคนเนี่ยลำไส้ขาดเลือดค่ะ หมอคิมก็เลยบอกอืมมันก็ฉุกเฉินทั้งสามเคสเลย หมอดงจูเนี่ยอยากที่จะให้ผ่าตัดเคสของกระจกบาดก่อนนะคะ แต่ว่าหมอซอจองก็บอกว่าถ้าวัดจากความเร่งด่วนอ่ะต้องผ่าตัดเคสของลำไส้ขาดเลือดก่อน แต่หมอดงจูก็ยังยืนยันนะคะ ว่าเขาจะผ่าตัดให้เคสที่กระจกบาดท้องก่อน หมอซอจองก็เลยงงว่าเอ้าทำไมจำเป็นที่จะต้องเป็นเคสนี้ก่อนล่ะแล้วภาพก็ตัดมาที่บ้านของหมอดงจูนะคะ นักข่าวก็มานั่งกินข้าวที่บ้านของแม่ของหมอดงจูค่ะ เขาถามแม่ของหมอดงจูว่าหมอดงจูเนี่ยคือคนที่เข้าไปอาละวาดห้อง อี อาร์ เมื่อสิบสี่ปีก่อนใช่ไหม แม่ก็เลยถามว่าทำไมหรอ นักข่าวคนนั้นก็ยิ้มค่ะ เขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยเขากำลังปะติดปะต่อเรื่องราวอยู่ หลังจากที่ครอบครัวของหมอดงจูสูญเสียคุณพ่อไปแล้วเนี่ย คุณจำเป็นที่จะต้องชดเชยเงินให้กับห้อง อี อาร์ ของโรงพยาบาลกอแดเป็นจำนวนเงินสองร้อยล้านวอนใช่ไหม แต่ว่าก็มีคนเข้ามาช่วยชดเชยให้คุณไม่ใช่หรอ คุณทราบไหมว่าใคร คุณแม่ของหมอดงจูก็อึ้งไปเลยค่ะ อย่าบอกนะ อย่าบอกนะ มันจะพีคเกินนะภาพตัดมาที่ห้อง อี อาร์ อีกครั้งหนึ่งค่ะ หมอคิมสั่งให้หมอซอจองไปเตรียมห้องผ่าตัดเคสลำไส้ก่อนนะคะ ส่วนเคสกระจกบาดให้คงอาการไว้ก่อน ส่วนตัวเขากับหมอซอจองเนี่ยจะไปดูเคสหัวใจค่ะ หมอดงจูก็พูดขึ้นมานะคะ บอกว่าหมอคิมละเลยแบบนี้เหมือน สิบสี่ ปีก่อนเลยนะครับ หมอคิมก็หลังตรงนะคะ เขาหันมามองหมอดงจูค่ะ หมอดงจูก็เลยบอกว่าหมอที่เข้าผ่าตัดเคสสวที่มาหลังพ่อของเขาอ่ะก็คือหมอคิมนั่นเอง หมอดงจูบอกว่าหมอคิมบอกเหตุผลได้ไหมว่าทำไมถึงปล่อยปละละเลยพ่อของเขาไว้แบบนั้น ตอนนี้ทุกคนในห้อง อี อาร์ ก็มองมาที่ทั้งสองหมอนะคะ แล้วเรื่องก็จบค่ะ อ้าวก็เข้าใจมาตลอดว่าหมอที่จะผ่าตัดให้พ่อของหมอดงจูตอนเด็กเนี่ยมันคือผอ.โดอ่ะทำไมกลายมาเป็นหมอคิม เรื่องมันจะไปจบที่ตรงไหนเนี่ยเหมือนไปต่อเรื่อยๆเลยนะคะ <laughs> โอเค คลิปนี้จบลงเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณทุกคนที่รับฟังมาจนถึงตอนนี้ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กด subscribe ให้ Jida Channel ด้วยนะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในตอนที่ สิบเก้า ค่ะ ฝากติดตามกันไปจนถึงตอนจบด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ありがとうございます。